อยากแก้เชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะนี่จะส้ม หมุนละหมุนละหมุนละเดี๋ยวหาที่กำบังก่อนนะคะ ตำ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน หาที่กำบัง เขาตัดโซนใกล้ๆกันก็สนุกดีเหมือนกันนะคนนู้นไปคนนี้มาแต่ก็ได้เห็นได้เห็นสองคันนี้นะช่วงเหมือนกับช่วงแรกที่ออกมาก็เริ่มแรกสตาร์ท คนละโซนติดกันเลยแล้วก็ห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆฉีกออกไป โอ้ยมดกัด มดเยอะค่ะบอกตรงเลยเนี่ย แปลงนี้มดเยอะมาก ส้มไปนู่นละเจ้ายักษ์กำลังจะมานะคะเจ้ายักษ์น่าต้องมาลุมตรงนี้หน่อยนะ ในอกนี้วิ่งหกเที่ยวนะคะ อ๋อ เจ้ายักษ์ที่เห็นหัวแบบ เดี๋ยวก็มาละ ระหว่างรอตรงนี้กวาดหญ้าไปก่อน ไม้กวาดไม่มีถ้ามีไม้กวาดจะกวาดให้แล้วนะคะเนี่ย มันจะเผลอเลยแต่ว่านี่ค่ะ ถนนปูน ไม่แน่ใจว่าสุดที่สุดแค่ไหนเดี๋ยวดูก่อนนะคะที่สุดแค่นี้ นี่ค่ะ อันนี้เขตแดนจะแค่แค่นี้หมดละนี่ อ๋อแค่นี้แล้วค่ะตรงนี้บ้านคนหลังนี้แค่นี้ละ นี่นะคะแดนจะแค่นี้แล้วนะคะนี่ อันนี้จะส้มตัดนะ ถนนดำมัน นี่ เขตแค่นี้นะคะอยู่ตรงสูง ถนนดำไม่ใช่ถนนดำถนนปูนจะแค่นี้ ที่สุดไปข้างในน่าจะเป็นสวนเขานะคะ ทางส่วนบุคคลอ๋อนี่เขียนไว้แล้ว ทางเข้าอันนี้สาธารณะตรงนี้บ้านหลายหลังเหมือนกันนะ นี่ครั้งแรกที่เข้ามานะคะ นู่นค่ะจะส้ม มันจะยักษ์กำลังมาละ เห็นยะไอ้ต้นไม้เดี๋ยวมด มดเต็มตัวน้าแหละ เพราะว่าต้องมุด นู่นส้ม เชื่อ อันนี้มาสองคันนี่คูณสองนะคะ วันเดียวไม่เสร็จจริงแหละคันหนึ่งเพราะว่านี่เดี๋ยวเราต้องซอยด้วย ยังต้องซอยอีกนะคะ จริงๆถ้าตัดคนเดียวก็น่าจะวันครึ่งได้ วันเดียวไม่เสร็จ ส้มซ่ากำลังจะมานะคะ เอาหนีละหนีก่อนหนีก่อนนะแกตัดหญ้าแล้ว หาที่กำบัง ดูล้อนะคะ เอาละเจ้าแจ็คไปเจ้าส้มมานะคะ นี่ เจ้ายักษ์น่าจะอีกสามเที่ยวเจ้าส้มเหลือสองเที่ยวจะหมดแล้วนะคะ แดดดีดูเละ <laughs> ความเละนะคะ อันนี้เขาวิ่งเกียร์โลกันทางนั้นเลยนะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ให้หน้าที่พวกนานาเขาจัดการงานไปแล้วเดี๋ยวเนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเข้าซอยเราจะอยู่ถ่ายสักคลิปก่อนแล้วเดี๋ยว ก็จบแล้ว <laughs> ตอนซอยอีกสักคลิปเดี๋ยวก็นี่ละแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ถ้าเขาผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ โอ้ย มดแดงนี่นะคะ ขอตัวใจมันกัดทุกต้นเลย ไม่มีตรงไหนจะปลอดภัยสำหรับมดแดงนะแปลงเนี้ย เจ็บ เนี่ยคนขับรถพอรถเข้ามาก็ชะลอนะคะ เขาจะเบรก จะเหยียบจะหยุด เยอะขึ้นแต่จ้าขึ้นเลย มารยาทคนขับรถไถนะทุกคันแหละ เพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยงไงอันตราย เราก็ หลายเรื่อง ปลอดภัยสำหรับเราเองด้วยค่ะ คนผ่านไปผ่านมาถ้ามันไม่เกิดอะไรไม่เป็นไรไงแล้วเราก็กันตัวเองไว้ปลอดภัยก่อนมาแหละเนาะ สวนกันแล้ว โอเคค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ